RACE FORGED ตัวนี้เป็นรหัส เอ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ เป็นล้อ สอง ชิ้นนะครับ RACE FORGED ตัวนี้เป็น สอง ชิ้นเลย มี Mountain Top นะครับเป็นตัวปิดสไลด์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผม insert ขึ้นมาให้ดู เพราะว่าคันนี้เรามีติดตั้งไปแล้วหลายคันนะครับ
นี่นะฮะความเร็ว แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ พวงมาลัยก็ยังถือว่านิ่งอยู่นะฮะนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองดูความเร็วที่ประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ที่ล้อเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยชอบมีการสั่นในช่วงนี้นะฮะ ก็ถือว่านิ่งมากๆนะครับ
สเปคตรงรุ่นนะครับ ลืมบอกไปด้านต้นว่าคันนี้เนี่ยสั่งล้อตัดเป็นสเปคตรงรุ่นเหมาะสำหรับ Raptor โดยเฉพาะ Offset เนี่ยไม่ยื่นออกมานอกตัวรถเลย ออกมาเป็นปิ่มแค่กำลังสวย อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกับเราเลยนะฮะไปอยู่ข้างตรงนี้นี่เองนะฮะวันนี้เรามากันกับเจ้า Ford Ranger Raptor นะครับเป็นตัวดีเซลนะฮะแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยมีการมาทำรถกับเรานะฮะมาเช็คเรื่องของเบรกนะฮะเบรกที่เป็นเบรก Brembo นะครับของเป็นตัวเบนซ์นะฮะแล้วก็ พอดีได้มาที่ร้านเราแล้วก็แวะได้มาพูดคุยแล้วก็มาดูเรื่องโปรไฟล์ของร้านเราแล้วก็มาดูสินค้าที่ร้านเราก็เลยจบเป็นตัวนี้ครับล้อ RACE FORGED ขอบ ยี่สิบ ครับ RACE FORGED ตัวนี้เป็นรหัส เอ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะเป็นล้อ สอง ชิ้นนะครับ RACE FORGED ตัวนี้เป็น สอง ชิ้นเลย ซึ่ง RACE FORGED เนี่ยจะมีทั้งชิ้นเดียวและ สอง ชิ้นส่วนมากที่เราเห็นใส่กันอยู่ส่วนมากก็จะเป็นชิ้นเดียวนะฮะซึ่งเป็นดีไซน์ทั่วไปแต่ตัวนี้เนี่ยพิเศษของมันก็คือ สอง ชิ้นแยกชิ้นได้นะครับรายละเอียดของล้อตัวเนี้ยก็จะดูพิเศษมากๆพอเวลามันแยกเป็นสองชิ้นนะฮะมันจะมีหมุดแล้วมันก็จะมี เวลาเรามองเข้าไปจากด้านข้างเนี่ยมันจะเห็น step ที่มันยกออกมา มันทำให้ล้อดูมีมิติมากกว่าเดิมนะครับส่วนเรื่องของยางยางโตโยตัวนี้เป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับเป็นตัว อาร์ ที เหมาะสำหรับรถตัวนี้ตัว อาร์ ที เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างยาง mud terrain และยาง เอ ที นะฮะมันจะอยู่ช่วงระหว่างตรงกลางดอกเนี่ยจะไม่ดูเล็กจนเกินไปแล้วก็จะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับส่วนเรื่องคันนี้เนี่ยที่มีมาจบชุดนี้ก็ที่มีพูดพูดคุยกันก็จะมีเรื่องของท่อเดี๋ยวรอท่อออกมาแล้วก็ เป็นท่อ เอช เค เอส นะครับแล้วก็เรื่องของมี Mountain Top นะครับเป็นตัวปิดสไลด์ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผม insert ขึ้นมาให้ดูเพราะว่าคันนี้เรามีติดตั้งไปแล้วหลายคันนะครับแล้วก็ แว่วๆมาว่าเดี๋ยวตอนนี้พักพวกของลูกค้าครับที่มาด้วยกันให้ผมหาอีกคันหนึ่งแต่เป็นตัวเบนซินใครมีก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะเป็นสีนี้แต่อยากได้เป็นตัวเบนซินเลยมีปุ๊บพร้อมออกสดเลยนะครับลูกค้าจะมาจัดแบบนี้อีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Everest นะฮะหรือ Fortuner หรือว่าจะเป็นตัว Raptor ตัวนี้นะฮะสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจของร้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Wheelspec หรือช่องทาง YouTube ที่คุณรับชมอยู่ก็คือ Wheelspec Channel นะครับหรือ ไลน์ แอดของร้านนะครับ ไลน์ แอด Wheelspec นะครับก็คือ Search Wheelspec ขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะอยากได้ล้อเทพๆแบบนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้อ่าพูดมาถึงตอนนี้แล้วคนคงอยากรู้ราคานะครับสำหรับล้อ RACE Forged นะครับถ้าเป็นหนึ่งชิ้นเนี่ยราคาจะอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายเท่ากันทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ที่เป็นสองชิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเซตนี้ล้อพร้อมยางก็จบอยู่ประมาณสัก สองแสน นิดหน่อยนะฮะแล้วก็มี Mountain Top เข้ามาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ Mountain Top ตัวนี้ที่เป็นปิดท้ายเนี่ยตัวนี้มีรางปล่อยน้ำแล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวกับ Raptor นะฮะเราติดไปหลายคันแล้วเซตนี้ตัว Mountain Top ปิดท้ายเนี่ยจะอยู่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมติดตั้งตัวนี้ใช้เวลาติดตั้งนานนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่ล้อใส่ยางแล้วใส่กับรถเข้าไปแล้วลองดูทรงรถเวลาวิ่งกับล้อ RACE Forged สองชิ้นนี้แล้วเป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะมาปิดท้ายด้วยท่อแล้วเดี๋ยวเราจัดเบรกให้อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูการติดตั้งแล้วก็การใส่ของคันนี้ก่อนนะครับ
This year, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Wow, really though, swear we finna get the gold. You the goat, but the most been getting old. Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows. Guess that's just one way to grow. Rappers, they don't show their lows. Gucci down right to the toes. one hundred K right on the clothes. Out of here like adios, bye. People push the problems to the side. Tell you it's the truth, but they just lie. Tell them, can you look me in my eyes? Funny what these people can just hide. Okay, I'ma need to find a flow. Feel like eeny, meeny, miny, mo. I'ma catch whatever by the toe. You know I am not your average Joe. Tell her I'ma go and I'ma go. I just wanna grow, I wanna grow. Tell her I'ma go and I'ma go. I just wanna grow, I wanna grow. Whoa. Ay, high up in the mountains in the snow.
Yeah, yeah, check.
Swear I'm feeling higher than a crow.
No, but yeah,
Ask them what the colors say below.
yeah, yeah.
Zero to a hundred, we're not slow.
Yeah, I'ma just get it to go. Taking it out of the store, out of the vault. Killing this shit is my fault. I'ma be getting the car, getting it back up when I fall. Felling me out when I'm chasing the bar with all of my dogs. Like.
เดี๋ยวผมจะลองพาวิ่งลองดูนะฮะ เวลารถความเร็วขึ้นประมาณร้อยหรือร้อยนิดๆแล้วเนี่ย หลังจากเปลี่ยนล้อ RACE Forged ไปแล้วเนี่ย ล้อที่มีความ ทนทานและมีความเบา น้ำหนักล้อค่อนข้างเบานะฮะ แล้วก็เป็นยางโตโย อาร์ ที นะฮะ เสียงจะดังแค่ไหนแล้วก็ล้อเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ย การขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะ ว่าการเลี้ยวการวิ่ง ความแข็งความกระด้างเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน นี่นะฮะความเร็ว แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ พวงมาลัยก็ยังถือว่านิ่งอยู่นะฮะนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองดูความเร็วที่ประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ที่ล้อเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยชอบมีการสั่นในช่วงนี้นะฮะ ก็ถือว่านิ่งมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกเบา ล้อชุดนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยเบากว่าล้อเดิมครับเป็นขอบ ยี่สิบ แต่เบากว่าล้อติดรถแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของการ สถานซึ่งจริงๆถนนเส้นนี้จะมีความสถานค่อนข้างสูง ก็มีไม่มากนะครับมีไม่มากน่าจะพอๆกับล้อเดิมนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ล้อรถ performance มันมากเนี่ยก็ต้องใส่ล้อที่มีคุณภาพสูงๆแล้วก็เรื่องของน้ำหนักก็มีผลนะครับเรื่องของคุณภาพของล้อก็จะมามีผลกับล้อที่ performance สูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าถ้าใครเล่นรถที่มีแรงม้าขนาดนี้หรือ Raptor อย่างคันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าต้องเป็นล้อที่มีคุณภาพสูงหน่อยนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยก็เลือกได้ถูกต้องนะครับสำหรับล้อที่ใส่แบบนี้เข้าไปก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วก็ผมมองว่าคุ้มค่ากับรถราคาสองล้านนะครับล้อแสนกว่าบาท คุณก็ save ทุกอย่างไป ในเรื่องของแรงม้าเรื่องของอะไรรถที่เขาขายรถราคานี้ทั้งๆที่แรงม้าหรือคุณภาพรถขนาดนี้ผมว่าคุ้มแต่ก็เรื่องของน้ำมันที่แลกมาแล้วก็เรื่องของ ล้อหรือของแต่งที่เราใส่เข้าไปผมว่าก็ ขยับได้อีกครับสมรรถนะรถมันค่อนข้างสูงถ้าเราเติมของดีๆเลือกของดีๆใส่เข้าไปก็ไม่ drop คุณภาพของรถแน่นอนครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หล่อลงตัวขนาดไหนฮะ หลังจากใส่ไปแล้วนะฮะสำหรับล้อ RACE FORGED นะฮะ สเปคตรงรุ่นนะครับ ลืมบอกไปด้านต้นว่าคันนี้เนี่ยสั่งล้อตัดเป็นสเปคตรงรุ่นเหมาะสำหรับ Raptor โดยเฉพาะออฟเซ็ตเนี่ยไม่ยื่นออกมานอกตัวรถเลย ออกมาปิ่มๆแค่กำลังสวยไปเดี๋ยวผมพาดูนะฮะ นี่ นี่ด้านหน้านะครับล้อก็จะเป็นล้อสองชิ้นนะครับ ยางเป็นสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะฮะ นี่ครับออกมาแม่หล่อทีเดียว แล้วไปดูด้านหลังครับ ดู fitment ด้านหลังนะฮะ มองจากด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าล้อเนี่ยออกมาพอดีซุ้มเลย ปิ่มนิดๆนี่แหละครับ เอกลักษณ์ของ Raptor ใส่ล้อแท้แล้วมันต้องออกมาทรงนี้ไม่ยื่นจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของผมของ Wheelspec เรานะครับ ใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแบรนด์ไหนก็แล้วแต่สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Wheelspec โคราชนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงยัดของนะครับ สวัสดีครับ
This is Phase Music.